สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะกนิกา My Way Thailand ค่ะ วันนี้มาพร้อมกับข่าวการเตรียมเปิดใช้ชั่วคราว มอเตอร์เวย์หมายเลขหกช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ เช่นเคยค่ะ จะเปิดกันช่วงปากช่องสีคิ้วขามทะเลสอรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปชมได้จากคลิปนี้เลยค่ะ
สำหรับเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงนี้กระทรวงคมนาคมโดยกรมทางหลวงจะเปิดใช้ชั่วคราวมอเตอร์เวย์หมายเลขหกสายบางปะอินนครราชสีมาช่วงปากช่องสีคิ้วขามทะเลสอระยะทางหกสิบสี่กิโลเมตรตั้งแต่วันที่สิบสองถึงสิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกรวมเจ็ดวันค่ะมาดูเรื่องการจัดการจราจรนะคะแบ่งเป็นขาออกและขาเข้าค่ะ ขาออกจากกรุงเทพระหว่างวันที่สิบสองถึงสิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกสำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่เคยใช้มอเตอร์เวย์ช่วงนี้มาแนะนำเส้นทางกันหน่อยนะคะออกจากกรุงเทพผ่านจังหวัดสระบุรีพอเริ่มเข้าเขตจังหวัดนครราชสีมาพื้นที่อำเภอปากช่องขับผ่านทางเข้าอำเภอปากช่องไม่ไกลค่ะก็จะเป็นจุดเข้ามอเตอร์เวย์หมายเลขหกบริเวณทางหลวงหมายเลขสองถนนมิตรภาพกิโลเมตรหกสิบห้าตรงข้ามกับศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดนครชัยบุรินทร์ค่ะรับรองว่าไม่หลงแน่นอนนะคะเพราะว่าจะมีป้ายแนะนำตลอดเส้นทางเลยค่ะเมื่อมาถึงบริเวณทางเข้าแล้วนะคะเลี้ยวซ้ายเข้าใช้มอเตอร์เวย์สายนี้ได้เลยค่ะเปิดการจราจรด้านขวาทางจำนวนสองช่องทางเท่าเดิมนะคะคุณผู้ชมถามว่าทำไมไม่เปิดด้านซ้ายทางเนื่องจากต้องสงวนไว้กรณีฉุกเฉินค่ะเพราะนี่เป็นการเปิดใช้ชั่วคราวยังไม่ใช่การเปิดเต็มรูปแบบนะคะมาดูจุดออกกันบ้างค่ะขับมาเรื่อยๆจนถึงช่วงยกระดับผ่านลำตะคองเราก็ใช้ทางยกระดับมาตลอดจนเริ่มลดระดับลงขวามือจะมีห้องสุขาเคลื่อนที่ไว้บริการนะคะคุณผู้ชมถามว่ามอเตอร์เวย์สายนี้ทำไมไม่มีที่พักริมทางเขายังไม่ได้ก่อสร้างค่ะจะมีแปดจุดเลยนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นการเปิดใช้ชั่วคราวจึงเป็นสุขาเคลื่อนที่ก่อนค่ะถ้าคุณผู้ชมไม่แวะเข้าห้องน้ำก็ขับต่อได้เลยนะคะไปจนถึงบริเวณต่างระดับสีคิ้วบริเวณพื้นที่ก่อสร้างด่านสีคิ้วระยะทางรวมจากปากช่องถึงทางออกสีคิ้วประมาณสามสิบหกกิโลเมตรนี่เป็นจุดออกที่หนึ่งค่ะซึ่งจะไปเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หนึ่งบริเวณกิโลเมตรที่ห้าบวกห้าร้อยบ้านหนองรีตำบลสีคิ้วอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาคุณผู้ชมที่ต้องการมุ่งหน้าจังหวัดชัยภูมิเมื่อออกทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หนึ่งแล้วขับตรงไปประมาณหกร้อยเมตรก็ชิดขวากลับรถมุ่งหน้าไปทางจังหวัดชัยภูมิได้ส่วนคุณผู้ชมที่ต้องการมุ่งหน้าจังหวัดนครราชสีมาหรือบุรีรัมย์เมื่อมาถึงทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หนึ่งก็ขับต่อจนถึงต่างระดับสีคิ้วจากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าทางหลวงหมายเลขสองถนนมิตรภาพมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครราชสีมาหรือตรงไปเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลขสองสี่มุ่งหน้าสู่จังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์อุบลราชธานีและจังหวัดทางอีสานใต้ได้ค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่ไม่ออกสีคิ้วต้องการจะไปออกบริเวณขามทะเลสอก็ขับตรงมาเรื่อยๆเลยนะคะสักครู่หนึ่งก็จะมีห้องสุขาเคลื่อนที่จุดที่สองไว้บริการค่ะซึ่งตรงนี้อนาคตจะเป็นจุดก่อสร้างจุดพักรถขามทะเลสอนะคะขับมาเรื่อยๆก็จะถึงจุดออกบริเวณทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หกแปดกิโลเมตรแปดบวกหกร้อยเจ็ดบ้านพวงพยอมตำบลขามทะเลสออำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาค่ะรวมระยะทางจากต้นทางอำเภอปากช่องถึงขามทะเลสอประมาณหกสิบสี่กิโลเมตรค่ะ มาดูขาเข้ากรุงเทพกันบ้างค่ะระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดการจราจรทิศทางเดียวเช่นกันกับขาออกซึ่งก็จะเข้าได้สองจุดจุดที่เราเข้าก็จะเป็นจุดที่เราเคยออกนั่นแหละนะคะจุดที่หนึ่งก็คืออำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาส่วนจุดที่สองอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาค่ะเมื่อเข้าทั้งสองจุดแล้วจุดออกก็จะเป็นที่เดียวกันเลยนะคะบริเวณเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลขสองถนนมิตรภาพกิโลเมตรที่หกสิบห้าค่ะ ส่วนรถที่ได้รับอนุญาตให้ใช้มอเตอร์เวย์หมายเลขหกช่วงเปิดใช้ชั่วคราวสงกรานต์ก็คือรถยนต์ส่วนบุคคลสี่ล้อเท่านั้นเช่นรถเก๋งรถกระบะและรถตู้ค่ะความเร็วจำกัดไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงและไม่อนุญาตให้จอดรถเพื่อถ่ายภาพบนเส้นทางค่ะส่วนอีกหนึ่งคำถามที่คุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาก็คือทำไมเทศกาลสงกรานต์เราไม่สามารถใช้มอเตอร์เวย์ช่วงนี้ไปออกที่ถนนเลี่ยงเมืองนครราชสีมาได้คุณผู้ชมหลายท่านคงจะพอทราบคำตอบกันดีนะคะเพราะว่าบริเวณนี้ค่ะทางออกขามทะเลสอเรายังไม่สามารถใช้ไปเชื่อมต่อกับถนนเลี่ยงเมืองนครราชสีมาได้เนื่องจากบริเวณนี้เป็นหนึ่งในสิบสองสัญญาที่มีการแก้ไขแบบซึ่งตอนนี้ได้รับงบประมาณมาก่อสร้างกันต่อแล้วนะคะทราบว่าช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อสร้างแล้วเสร็จทันให้เราได้ใช้กันยาวจากช่วงปากช่องถึงถนนเลี่ยงเมืองนครราชสีมาแน่นอนค่ะ
สงกรานต์ขอให้ทุกท่านเดินทางด้วยความสุขและความปลอดภัยนะคะและถ้าชอบคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง My Way Thailand สนับสนุนการทำงานช่องของเรากันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ